สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันพุธที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บทเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่อง การอ่านออกเสียงเรื่องใจหาย การอ่านออกเสียงในที่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้ว และแบบร้อยกรอง บทเรียนในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆอ่านแบบร้อยแก้วนะคะ การอ่านแบบร้อยแก้วก็คือ การอ่านถ้อยคำเนื้อเรื่องที่แต่งเอาไว้ โดยการออกเสียงและแบ่งจังหวะให้เหมาะสมกับเรื่องที่อ่านนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเด็กๆรู้แล้วว่าการอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วเป็นแบบไหน คุณครูจะพาเด็กๆอ่านออกเสียงเรื่องใจหายไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ เด็กๆไปดูเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆทุกคนหยิบหนังสือภาษาพาทีนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังเอ่ย หยิบขึ้นมาแล้ว เด็กๆเปิดไปเรื่องใจหายนะคะ อ่า เด็กๆเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วไปดูเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เรื่องใจหาย เช้าวันนี้ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพ พ่อของภูผา และควานนิ่ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผา แล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบกใบบัวไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่าอย่างไงล่ะ ภูผาใจหาย หน้าเสีย ทั้งลูกคนและลูกช้าง ไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผามองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่อว่า ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่ พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไหร่ ครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินทางลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อน จากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไป เล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็ก เพื่อนช้าง เตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอพักขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพี้ยะ ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียม และถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบโบกใบบัว โบกหูแกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก อย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆ เข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย เด็กๆได้อ่านบทเรียนเรื่องใจหายจบไปพร้อมคุณครูแล้วนะคะ สนุกไหมคะ สนุกค่ะ สำหรับวันนี้ไม่มีภาระงานนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมไปอ่านออกเสียงเรื่องใจหายให้ผู้ปกครองฟังกันอีกครั้งนะคะ บทเรียนวันนี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ